สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอิงจะมาแนะนำการใช้หลังเต่าใหญ่นะคะ หลังเต่าใหญ่มีลักษณะแบบนี้ หลังเต่าใหญ่ดอกแก้วประดับด้วยมุกนะคะ เกสรมุกและคริสตัลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังเต่าใหญ่ใช้ทำทรงอะไรได้บ้างค่ะ เรามาดูทรงที่1กันนะคะ ทรงที่1ครูอิงจะทำการก้าวกล้วยหอมโดยการหนีบด้วยหลังเต่าใหญ่ โดยการม้วนผมของเราให้เป็นทรงกล้วยหอมนะคะ วิธีการทำเราบิดปลายผมของเราขึ้นมานะคะ ดัดขึ้นมาถนัดขวาบิดลงขวานะคะ ถนัดซ้ายบิดลงซ้ายนะคะ ม้วนปลายผมของเรานะคะ ค่อยๆเก็บปลายให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็หนีบดันล็อกไว้ หนีบดันล็อกแบบนี้นะคะ หนีบดักอีกด้านหนึ่งค่ะ นะคะ เพื่อดันปลายผมที่เราล็อกไว้ไม่ให้ร่วงหล่นลงมา อันนี้ผมจะต้องยาวเลยบ่าเล็กน้อยขึ้นไปนะคะ ถึงจะทำทรงกล้วยหอมแบบการใช้หลังเต่านี้ได้นะคะ ต่อไปครูอิงจะทำทรงที่2นะคะ คือการทำทรงตูดมด อันดับแรกเราจะต้องมีตัวเสริมผมก่อนนะคะ เสริมผมเล็กกลางใหญ่ แต่นี้ครูอิงใช้2ชิ้นคือเล็กกับกลางเล็กจะวางอยู่ด้านหน้ากลางอยู่ตำแหน่งหลังนะคะ มัดผมของเราเท่าที่เราจะมัดได้นี่กรณีคนผมยาวเลยบ่าลงไปนะคะ มัดเป็นก้อน แยกตรงกลางแหวกออกแล้วยกตูด ถ้าเรามีไรผมที่สั้นนะคะ ไม่ต้องซีเรียสใช้กิ๊บดำนะคะ เป็นตัวจัดปลายผมตรงนี้ แล้วเราใช้หลังเต่าใหญ่นะคะ แล้วก็ตกแต่งตามใจชอบค่ะ แต่อันนี้ครูหญิงใช้มุกห้อย เป็นตัวตกแต่งเพื่อให้ดูหรูหรา ถ้าเราไม่อยากทุยด้านหน้าเราสามารถลากตัวเสริมผมมาอยู่ตำแหน่งทุยด้านหลังนะคะ ก็เป๊ะเวอร์ได้แล้วค่ะสำหรับทรงที่3นะคะ ครูอิงจะก้าวต่ำนะคะ อันดับที่1เราจะใช้ตัวเสริมผมทั้งหมด3ชิ้น วิธีวางเรียงตัวเสริมผมให้เรียงเล็กกลางใหญ่แบบนี้นะคะ เปิดผมขึ้นมา อยู่ตำแหน่งศีรษะแบน อยู่ตำแหน่งนี้นะคะ แล้วกดลงไปเพื่อให้ติดศีรษะ ใช้ยางรัดผมให้เป็นก้อนเหมือนที่เราทำทรงตูดมดบน ใช้หัวแม่โป้งแยกด้านล่าง ใช้มือเราม้วนผมเข้าไป ดักข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นทรงตูดมดต่ำทรงนี้เหมาะสำหรับคนที่ผมเริ่มยาวประมาณประบ่าเล็กน้อยนะคะ เริ่มยาวนะคะ อยากจะกล้าวผมครูอิงแนะนำเลย เราดัก2ตัวเพื่อไม่ให้ผมร่วงหล่นไหลลงมานะคะ อันนี้คือการใช้หลังเต่าใหญ่ทำทรงตูดมดต่ำค่ะ